อับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้สลดมาเฮือนชาวซุยพี่น้อง มาถามข่าวถามข่าวแม่ชาวซุยพี่น้อง เพิ่นอยู่เทิงเฮือนพี่น้องสลดขึ้นเทิงเฮือน โอ้ยว่าคันไดก็สั่นเถอะดิ
<laughs> ไปแล้ว สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ เอฟ ซี ถูกถูกท่านเนาะ
กินข้าวกันยังปะ
ป่นกบ
อืมป่นกบกับหมากัน
อืมก็มาเกลือก็มาลิไหมพี่น้องเอ้ย
ลิ้นไม้ ปาดซอยตอนพี่น้องมาลิ้นไม้เต็มปากเต็มคำแต่พี่น้อง
แซ่บๆได้อพี่น้อง อืม
มาได้จักมือเลยป้า
อืมใต้รถมาป้าเนาะ
เออไปมือนั่นแหละก็มามือนั่นแล้วบ่
ครับ มากันฮะแปดเก้าโมงจะหอดเฮือน
อืม
มีแต่ซุ่มนั่งซุยอยู่ ลูกเพิ่นนั่นแหละอยู่เบิง
เป็นอะไรเลยเดี๋ยวนี้
จักเขาถามว่าใครๆกว่าเก่าจักหน่อยได้อเบิง ชงสะโลมนั่น ทงละพันซีซีน่ะนั่งเบิดสิบถง
ป้า คือมาใส่กระโดดแท้เป็น
จักแล้วเฮาก็บ่จัก
เป็นโรคอีหยังคือใส่อันสโลมกระโดดแท้
ว่ามันเมื่อยแหละแบบไปกวดเพิ่นว่าเบาหวานขึ้น กับกระเพาะเล็กน้อยว่าข้อกินเลือดก็บ่มีดอก
อืม หักเมื่อย
มีแต่เท่านั้น
อืม
หากได้ส่งแต่สะโลมเห็นมันเมื่อยละส่งแต่สะโลม พอดีเบิด สิบถุงถุงอันพันซีซีน่ะนะ
อืมธงใหญ่นะ
อือถุงใหญ่เนาะโอ้ยเฮาอะ
ป้าดคือมากระโดดคนบ่ไข่อิงลืงอยู่บ่
ห้อยไข่เบิดตี้แข้งขาเพิ่น
อืม
อืม
ใช่เลยธงสองธงก็ยังไข่บ่แห้งเลยเนาะอันนี้สิบธง
แม่นอันนี้อือสิบถุงเฮาว่า
ป้าดพี่น้องเอ้ย
เข็มน่ะยาน่ะก็ เข็มละแสนปลายนั่งเอ้ย มาให้เงินจ่ายเขาเป็นอย่างนี้ จักสิว่าอะไรฮะ
เฮ็ดได้แหละ
อืม
คนเศร้าแล้วพ่อ
อืม คนเจ้าแหละพ่อแม่นอยู่
<laughs> อืม
ยากับแพงนั่งเข็มละแสนปลาย จักยาสี่เข็มเบิดสี่แสนปลายเบิ่งดูฮะ
อืม
มึงอันนั่งชุยไปน่ะ จะล่มนั้นจักสิทงเนี่ยใดอันน่ะ
บ่แพงดอกสันสโลมใช่ไหมล่ะจักแล้วสะโลมใส่ยาอีกก็แพงอีกแล้ว
อืมกระแพงอีกแล้ว
เออ
<laughs> จะว่าโอ้เบิดลาย
เพิ่นกินข้าวพี่น้อง
อืม
มาป้าเพิ่นกินข้าว
เออที่ข่าวสิบแซ่บได้พี่น้องแซ่บได้ <laughs> ปนกบมักริบไหมเนี่ยมีผักกาดเนี่ยพี่น้อง มะเขือคืนกัน อืมมะเขือคืนกันได้
มาคือคืนกันหน่วยใหญ่แต่แต่
อืมแซ่บแซ่บได้พี่น้องพลอยได้นี่ได้มะเขือคืนกับพลอย อืม
โอ้ยจะเป็นห้องเฮานะบ่ได้ได้ป่ะ
มะเขือคืน <laughs> อืม
หยา ไปช่างมาเครือคืนไปช่างพะหยาบ
จักได้พลอยได้นาง มันตั้งแน่มาใช้ชี้ไปพลอยไปแล้วจักแล้วสีหึงไปมันจีหยาบนะนางแล้วมันเริ่มเป็นใหม่
บ่ได้เป็นน้ำแนวเป็นน้ำแนวมันได้ป่ะ
อืม อืม
บางหมากก็แข็งบางหมากก็ยำนะพ่อยป้อยๆๆ
อืมยำชิดไปพออยู่ ลัง ต้นยังเนาะยำจนบ่จะขาด
เออเนี่ยต้นน่ะแข็งหยาบแข็งคืนแห้งไอ้
อืม อืม
ลุงเพิ่นกินแล้วแล้วเพิ่นไปเลยพี่น้องเอ้ยยังแต่เพิ่น
อืมเปิดแรกไปไปยังแต่ย่ายเงึ้งกินน้ำลัง เมาแต่เผาบักหลีไม้ <laughs> ทั้งพอพามกินก่อนเพิ่นอิ่มก่อนพี่น้องเลยอืม
ตอนมาลินมาอีกเพิ่นกาพี่น้อง
ง่ายมันเผาบักหลีไม้เหรอ
ถ้านำมาลินมาอีกเนาะกินหลายบ่ได้กินแล้วออกฮ้อนท้อง
อืมแม่อยู่
ฉันมาแข้งคมน่ะกินแล้วละหวานหวาน
อืม
เอาผัดหมากได้หมากแข้งคม
อืมอืมอืม มือก็คือติดแต่แต่มันหนาว มันหนาวมันแตก เบิกว่ามือ
มือเฮาคั้นตัวที่ตัวแดน
อืม
เฮ็ดน้ำเชื่องัวเชื่อควายแห่งกะเต็ก
แมน บายบัดจุแน่มาแน่ลูกอะ
เพิ่งไปได้ซาซุยเพิ่นสิขึ้นมา
ยังยังบ่ทันว่านะ
ยังบ่ได้มื้อ
อืมบ่ทันบ่ทันได้มือหักสิตามเบิ่งอีกมื้อ หักบ่ทันได้มือง่ายแล้ว รถโดยสารก็บ่ได้แล่นนะเว้ย
มีแต่ถามลงไปเอา
อืม ฟังเบิ่งมันย่านสิปลายมือเพิ่นน่ะฟังเบิ่งอาการแม่เพิ่นน่ะ สิปลายมือคือจะได้แหล้วพังเบิ่งนั่นแหละ
เบาใจก็บ่ได้ขึ้นมาบ่
บ่ บ่าวใจอยากขึ้นมาเบิ่งงัวเพิ่นอยู่ดอก <laughs> บ่ได้ขึ้นมาเพราะคนหาอยู่เบิ่งแม่
อยู่พุ่นก็เขานำซะปลาบ่ทันแล้ว
ป้าว่ะ อืมบ่ทันได้แล้วเขตเมืองคงลงไปบ่ทันแล้วนาง
มันเขาดำตำลังเด้ทางนั้นน่ะ
อืม บ่ทันแล้วยัง ยังทง
อยู่สองเท่า
อืม
อยู่สองเท่า
อืม
สบายดีพี่น้อง
อืมมื้อนี้ก็มีหลานสาวมาเยี่ยมอีกเนาะ
มีร้านค้ามาเยี่ยมอีกวันนี้ก็ได้
อืม อืม
พ่อใหญ่พามอยู่วันช่องเถาพี่น้อง
อืม
กับน้องอีหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืมกับน้องอีเพิ่นก็ห่วงหลานสาวเพิ่นก็เป็นห่วงพ่อความ
เออ
แม่ใหญ่เงิ่งเพิ่นก็มาเยี่ยมดุๆ
เออ
อืม หลานสาวอันนี้ก็ได้
โอ้ยกินน่ะ
กินแล้วเลย
กดไลค์กดแชร์ให้หลานสาวนี่เด้อรจนานี่ เพิ่นก็มาเยี่ยม
เฮาก็กินข้าวกับปิ้งกันปลาเฮาก็ได้แม่ใส่หม้องวานนี่
อืม อ
เออื
ม
หนาวหนาวเพิ่นลงไปใส่หม้องหม้องก็หม้องขาดฮื้อน้ำจนสิบ่ทันได้ปลาสิบสองตัว
อืม
เออ
คืนนี้ป้าก็บ่มีแนวกินหรอกเพื่ออันหนึ่งข้าวสุก ถ่ายคันแล้วหรือมืดจุ่มล่าแล้วจับเบ็ดไปไม่ยังมันก็บ่มาใกล้ <laughs> พอดีนั่งบุ้มเพิ่นเอากบมาให้
อืม
อืมแพทย์บุ้มเพิ่นเอากบมาให้
มันบ่ใกล้เราเรียนมันได้กินขี้เหนียวลาย
อืม
อันนี้เพราะว่าไอ้แม่เอามองมองก็มองขาดขาดนี่เดี๋ยวเราก็ไปนิ่งไปบ่ได้ไล่ได้หยังไหนไปจึกยกยึงยกยังปลดเอาฮื้อขึ้นมานำได้สิบสองโตป๊า
อืม เออ ว่า
ดว่ะ
ใช่บ่
เออปลาตะเพียนพู้นแหละตัวใหญ่น่ะดอนเบิดห้องมองบัดมี
อ
ปลายืสามนี่น่ะมองนั่น
ม อืม
มองน่ะปลายสามบัดปลามันใหญ่
อืมอืมอืม
มันตำ <laughs> มันก็บ่
อืม
นั่น
ปลาเพิ่นหลายเนาะ
เออปลาหลายหลายนึงดอก
อืม
ว่าสิอันชวนชาวชุยไปเผาอยู่จักมื้อพี่น้องให้เพิ่นขึ้นมาซะก่อน
เออเออเออเปิดขึ้นมาจากชวนเปิดไปเผา
เพราะว่าผู้เจ้าก็สิบ่ได้อยู่สิฮุบเข้าเมื่อบ้านเด้
เออ
เออ
แต่อยากกวนกินว่ะกวนก็บ่เบิดดอกปลาซองหนอง
อืมอืม แม่
อืมขายเลยวันดูขาย
ขายบ่พอสิได้ขายนี่แหละมีแต่เอื้อยน้องกินนี่แหละ
แม่ อืม
อืม
อืมเมื่อจากชวนเปิดไปกินนั่งเปิดมาก่อน
อืม เว้ามื้อนั้นน่ะไปอยู่ดอกเพิ่นว่าหากได้เพิ่นยังพาไปนำแม่เพิ่น
เออ
พอดีแหละ
<laughs>
มันฮ้อน
พอจะฟังไปสิไปคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เออพ่อใหญ่พามเจ้าสุยเออ
พ่อใหญ่พามก็สิไป
เออ
<laughs> พ่อใหญ่
ไปเผา
ถ้าเบิ่งเด้อ
พามก็
ปลา
พี่น้อง
จะไปกินอืม
ฉันพ่อใหญ่พามบ่ไปละหายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเม่นเขามาหายเด้อว่าพ่อใหญ่พามบ่ไปเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> พ่อใหญ่พามก็สิไปเจ้าสุยบ่าวใจแล้วไป ยังแต่ขาน้อยเองแล้วอยู่เฮือนเนาะกับบ่ได้ป้าอ่ะเฮือนอืม
อืม อืม
เนาะบ่หลายคน
จักจักแลจักว่าป้าก็ไปบ่จักไปสีดเบ็ด
อืม อืม
แล้วผู้สีดเบ็ดมานพี่น้อง
อืม ป้าไปพ่อใหญ่พังคนไปแล้วมันยังไปแหละ
อืม
ทางเบิ่ง บ่ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งได้ไป
อืม บ่ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่ง
หากน้ำนั้นเย็นเท่าใดมันเป็นน้ำแคมห้วยมัน
โอ้ย
มันบ่ได้แดดจักเทื่อเด้เฮาผัดเฮามันลำห้วยพอดีอัน
อืม อืม
แดดมันหอดพุ่นเลยจะไปข้างนอกเนี่ยน่ะ
เออ
นี่คือกิน
อันฉันใส่หม้องน่ะได้พอได้กินใช่ว่าไปตึกแฮน่ะโอ้ยตึกสองสามบาทช่างคันกับๆเลยแหละ
มันเลิกว่ะ
ก็บ่เลิกธรรมดาคอ
เออ
ขี้ตมได้น้องขี้ตมน้องห้วยเฮ้ย
อืม
เออ มันก็หลายแล้วเนาะ
เนี่ยว่าปลาน่ะเอาลงตำลังหมู่
มันอยู่ว่างไหนน้องเนาะต่อชื่อแม่เตี้ย
ผัดได้ตัวใหญ่เฮามันเป็นนั่นหญ้าขาวนกเด้
ต่อชุมแม่เตี้ยภาคหวยนะ
อืมลงเป็นเฮือนแม่ติอันนั้นแหละ
ภาคหัวอยู่ก็
เออลงเป็นเฮือนแม่ตาอันนั้นลงไปน่ะ
ภาคหัวทั้งพี่บ่
เออหน้าข้างกับพี่
ต่อกันกับแม่ตาฮะ
เออ
คนละภาคห้องอันหน้าแม่ตาข้างกับนี่เฮาข้างนี้ห้องมันเป็นห้องห้องมาขึ้นมาแต่หัวนี่
อืม
เขาอยู่ภาคทั้งในจานบ่แม่น
บ่
บ่ภาคข้างนี้
เออ
ลงไปเฮือนแม่ตาฮะก็ลงไปเลย
น้ำห้วยพอเดี๋ยวนี้เพิ่นอัดใหม่อีกยื่นขึ้นไปอีกเลย
อื ม
เออ
อัดสองสามสอบใหม่ก็เนาะสอบหนึ่งก็สูงเติบประมาณพี่บ่จักสิล้นเลยเด้
อืม อืม อืม
เออ
พาน้ำล้นนะคะ
พายน้ำล้นน้ำโมงตีนเนาะ
ป่าไปซับบ่
ขาดเบิดจ้ะ
ของบ้านนาบ่อก็คือว่ายู่ขึ้นบ่ได้หลายเด้เขาบ่ได้อัดแต่ว่ามีแต่แต่คันมันซื่อๆเขาบ่ได้เพิ่มหั้นนะ
เบิ่ง อืม
อืม
เออ
มันยังยังกินข้าวเป็นตาแซ่บที่พี่น้อง
อืมแซ่บเด้อพี่น้อง <laughs>
หากพ่อใหญ่พามกินมันปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ยกินแล้วแล้วไปเลยพี่น้อง
อืม
เออเพิ่นท้องมันลิ้นไหม้แล้ว
<coughs>
เอ้าบ่มักฮะ
กินคนละเถื่อพี่น้องเอ้ยเพื่อพามาไปไม่แล้วลูกเพิ่นอิ่มแล้ว กินผักกาดเพื่อมันยึงดัง
ผักกาดผักกาดแก่
ไข่ตัวไหนจักสิไข่ได้จักล่ะ
อืม ผักกาดพอกองดอกเอามาหั่น
คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์ให้กดแชร์สลดเด้อพี่น้อง
อืม
สบายดีพี่น้อง <laughs>
สบายดี